สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เชนจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ที่ชื่อว่าคอวีพาวค่ะ เป็นวิตามินอาหารเสริมเกลือแร่นะคะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็คนที่ออกกำลังกายอย่างหนักนะคะ ที่ต้องการในการเสริมสร้างอาหารและเกลือแร่นะคะ จะช่วยในการลดการเกิดตะคริวได้ค่ะคอวีพาวนะคะ เป็นเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของเสาวรสนะคะทำให้รสชาติหอมอร่อยนะคะ แล้วก็ทานง่ายมากเลยค่ะ วิธีการดื่มนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เรานะคะ ใช้น้ำเย็นหรือว่าใช้น้ำอุณหภูมิห้องก็ได้นะคะ ความพิเศษของคอวีพาวนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะใช้น้ำอุณหภูมิห้องนะคะ พอเราชงเข้าไปแล้วดื่มนะคะ เราจะรู้สึกว่าน้ำมันจะเย็นมาก และรู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ ตอนแรกเชนเองก็แอบสงสัยนะคะ ว่าน้ำมันจะเย็นได้ยังไงค่ะ แต่พอลองทำมันเย็นจริงๆกันค่ะทุกคน คือกินเข้าไปแล้วมันรู้สึกแบบสดชื่นมากๆเลยค่ะทุกคน แถมยังมีรสชาติหอมหวานอร่อย หลังจากที่เราออกกำลังกายและใช้กล้ามเนื้ออย่างหนักไปนะคะ เราควรดื่มคอวีพาวเพื่อทดแทนเหงื่อที่เสียไปกันด้วยนะคะ